สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ลานสยามพารากอนนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวงาน Green and carftmarket ที่นี่กันนะ ซึ่งเขาจัดอยู่ตรงที่ ลานน้ำพุสยามพารากอนนะครับ ก็จะมีขายสินค้า เข้าของเครื่องใช้กันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีสินค้าอะไรให้ เราได้ช้อปปิ้งกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก งานคราฟต์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปซอยตรงกลางกันดีกว่า ร้านนี้เขาขายเหมือนก็เป็นพวก เคสมือถือนะครับ เป็นการแบบว่าประดับตกแต่ง แล้วก็มีขายเป็น เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายด้วยเยอะแยะเลยทีเดียว จะเป็นชุดสตรีนะครับถ้ามีชุดเด็กด้วยน่ารัก มีขายของกินด้วยนะ อยู่ตรงล็อกข้างหลังเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน เดี๋ยวเราดูตรงล็อกนี้ก่อน ก็เป็นสินค้าเบ็ดเตล็ดนะข้างหลังมีขนมปังฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเวทีจัดกิจกรรมเล็กๆนะครับ ก็เริ่มมีคนมาเดินช้อปปิ้งกันแล้ว เวลาที่ผมมานี่ประมาณ เพิ่งจะสิบเอ็ดโมงเช้าเอง มีขายเป็นข้าวโพดคั่วด้วย ร้านนี้ขายเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุกนะครับ น่ากินทีเดียว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของตกแต่งต่างๆนะ นี่เป็นเกี่ยวกับพวกเครื่องประดับสร้อยคอชุดแต่งกายแล้วก็ มีขายเบเกอรี่ขนมปังนะครับ ตรงนี้ ขายเสื้อผ้าก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เสื้อผ้าผู้หญิง เป็นชุดใส่เที่ยวชุดทำงานนะเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูล็อกข้างหลังกันบ้างนะครับ อันนี้เขาขายเหมือนกับเป็นกระเป๋าสตางค์นะ เป็นรูปสัตว์ต่างๆ แล้วก็เหมือนกับเป็นแมกเนตนะครับ ส่วนร้านนี้ก็ ขายเป็นเครื่องประดับค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ เดิน แวะเวียนอยู่ตรงย่านสยามนะครับ ก็ แวะมาชมสินค้าเลือกซื้อสินค้ากันตรงลานสยามกันได้นะครับ สยามพารากอนนะครับ ตรงนี้ ก็มีสินค้าครบทุกอย่างนะ มีเสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าผู้ใหญ่เครื่องแต่งกาย เป็นงานคราฟต์นะครับ ร้านนั้นก็ขายเป็นเสื้อผ้าสตรีนะ มีกระเป๋าถักมือด้วย อันนี้ handmade นะครับ ถัก ถักด้วยมือ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศที่ลานสยามพารากอนนะครับ ซึ่งเขามีจัดขายของกันอยู่ตรงนี้นะ เพื่อนๆก็สามารถไปเที่ยวกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ